เอาล่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม อยู่กับผม นนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Brother กันนะครับผม Brother Brother A Tale of Two Sons นะครับผม ก็ ประมาณว่าเป็นเรื่องราวของ เรื่องเล่าเรื่องนิทานของพี่ของลูกทั้งสองอ่ะ ลูกชายทั้งสองอะไรประมาณนี้ เป็นเรื่องของพี่ชายน้องชายสองคนนะครับผมอะไรประมาณนี้ที่ผมเห็นในหน้าปกแล้วก็ตามชื่อเรื่องนะ ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยสักนิดนะครับผมก็ซื้อมานะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็คือซื้อมาเห็นว่าเขาว่าน่าเล่นดีเนื้อเรื่องน่าสนใจ โอ้โหอย่างนี้มันไม่จัดไม่ได้นะครับ ยิ่งเนื้อน่าสนใจเนี่ย ผมก็เลยรีบซื้อมาเลยครับผม โอเค โอเคไป งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันเลย เกมนี้ก็เดี๋ยวใช้จอยเล่นนะครับผมใช้จอย Xbox เล่น เพราะเขาบอกว่ารองรับคอนโซลนะครับผม อ่ะ ดูกันว่าจะเป็นข้างใน เนื้อเรื่องดีจริงตามความรู้หรือเปล่า ไป เอาไปสิ อ๋อ ต้องให้กด สตาร์ท เสียงดังไปปะ เดี๋ยว น่าจะโอเค คงไม่มีอะไรนะ ไป เพย์เลย อ่า ไม่มี continue นะ มีแต่ new <laughs> ผมเพราะยังไม่ได้เล่นเลย ไป อ่า เริ่มเรื่องใน เป็นเหมือน บ้านหลังเล็กๆนะครับผม มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนหน้าหลุมศพ เด็กน้อยผู้ชายนะครับผม ยืนหน้าหลุมศพหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนเขากำลังเศร้าโศกเสียใจอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย โอเค เด็กน้อยผู้ชายนะครับผม ผมสีทอง หน้าตาน่ารักพอสมควร ยืนหน้าหลุมศพจริงด้วยน่าจะเป็นหลุมศพนะครับ อ่า แบบนี้พอร์ตภาพใช่ไหม อ่า ใช่จริงด้วย ผมเลยถามได้ว่าหลุมศพใคร อ้าว ชื่อเหรอ อะไรนะ ซามีอะไรนะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนนะ ไม่ค่อยได้ยินเลย ฮะ อะไร อะไรเหรอมา <laughs> อะไรเดี๋ยว เกมนี้เขาไม่พูดภาษาอังกฤษกันเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดังมาได้ดังมา โอเค น่าจะเป็นหลุมศพของผู้หญิงคนนั้นแหละครับ เศร้าเสียใจครับ รู้สึกผิดครับ โอ้ เป็นผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันแหละ แต่ก็พยายามช่วยแล้วอะ ทำไงได้ คนนั้นเป็น อะไรกับเราล่ะครับ อ้าว มีนอนมาด้วย น่าจะเป็นแม่หรือเปล่า What มันไม่ใช่ภาษา <laughs> มันภาษาอะไร มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่ผมจำได้ว่าเซตเป็นอังกฤษนะ อ๋อ นายีครับ อ่า เอาเป็นว่าตัวนี้ชื่อนายีแล้วกัน นายีทางนี้ นายี เอาเดี๋ยวผมจะแปลแล้วกัน แปลซับนรกตามใจเลยนะ นะ คนนี้น่าจะเป็นพี่แล้วคนเสื้อน้ำเงินเนี่ยครับ เพราะเห็นจากหน้าปกเกม นายี โอเค เจ้าตัวน้อยเราชื่อนายี คนอะไรชื่อนายี เออ ไป ไม่รู้เห็นเขาเรียกนายีก็นายีตาม คนเมื่อกี้น่าจะเป็นแม่แล้วนะ เออ น่าจะ น่าจะ แค่บอกว่าน่าจะ ผมก็ไม่รู้ อ่า เดี๋ยว อ่ะ อันนี้ R I L T R T อ๋อ เขาบอกเกมนี้ครับ ถ้าใช้จอยเล่นนะครับ ถึงจะได้อรรถรสนะครับ เพราะมันจะเป็นการบังคับคนสองคนในจอย ในจอยสติ๊กเพียงเดียวนะครับผม ค่อนข้างมึนๆพอสมควรนะผมว่า ผมยิ่งไม่ถนัดเรื่องพวกนี้เลยสิ แต่ก็ไม่เป็นไร เขาบอกเนื้อเรื่องดีเราต้องมาเล่น รู้สึกว่านี่จะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่เราเกิดอยู่อะไรประมาณนี้ พี่ชายเราก็อยู่ดีก็มาเรียกนายีนายีนะครับ แล้วก็เหมือนจะพาคนเจ็บมา ไม่แน่ใจเป็นญาติหรือเป็นพ่อเราหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะเป็นแหละ อ๋อ ดัน อ๋อ นี่ไงเป็นการบังคับสองคนนะครับ เมื่อกี้ผมหมุนอนาล็อกฝั่งเดียวเนี่ย ผมหมุนอนาล็อกฝั่งขวา ก็จะเป็นให้น้องดึงคนเดียว ถ้าหมุนอนาล็อกฝั่งซ้ายด้วยอาจจะเป็นให้พี่ช่วยดัน อ๋อ อย่าง อย่างนี้นี่เองครับ จังซี่นี่เองครับผม เอ้ย เดี๋ยวได้ใจเย็น อย่าเพิ่งดิฟตกเขา ไม่เอา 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 เดี๋ยวพี่ใจเย็นดิพี่ พี่ใจเย็น พี่ใจเย็น น้องนำเลย น้องนำ มันค่อน มันค่อนข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิ มันค่อนข้างมึนๆเลยต้องบังคับ อะไรสองในเวลาเดียวกัน คนสองคนในเวลาเดียวกัน แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อน อะไร อะไรอัตตานะ เอ้ย อย่าตก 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 พี่มาดูดิพี่ เดี๋ยว ทำไงดีเนี่ย แล้วต้องกดตัวไหนอะ อ๋อ กด นี่เป็นการหมุนกล้อง เอ้ย ไม่ใช่ หมุนยังไงอะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งกำลังหมุนปุ่ม X Y Z X T อะไร อ๋อ ประมาณว่าน้องชายทำไม่ได้ โอเค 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 อ๋อ ยังใช้นี่เป็นคำสั่งอยู่ โอเค เข้าใจละ มึนๆเล็กน้อยครับ กำลัง กำลังมึนกับการ control ของเกมนี้ อ่า โอเค คนพี่มานี่ มาช่วย มาช่วยดันต่อ ไปครับ รถ drift ครับ เออ มันเหมือน เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นนะพี่นะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวเล่นให้เองว่ะ เดี๋ยวนะ ถ้ามันไม่เลื่อนแล้ว เราต้องทำไงครับ คน เดี๋ยวนะ คนน้องเดินลงไปตรงนี้ได้ปะอ่ะ เดินได้นะ คนน้องน่าจะเดินไม่ได้ เดี๋ยวให้คนน้องมาอยู่เนี่ยกัน คนพี่มานี่ครับ ยังไงดี กระโดดขึ้นไป กระโดด อ๋อ เอ้ย อย่างนี้นี่เอง อ๋อ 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 เป็นขั้น เป็นขั้น เดี๋ยว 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 งง งง การที่ต้องทำอะไรสองคนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เอาไปน้อง กระโดด อึ๊บ อ่า เยี่ยม คนพี่มานี่ คนพี่มานี่ คนน้องไปนู่น โอเค แบ่ง แบ่งหน้าที่กันนะครับ โอเค คนน้อง น้องลูก ทำงานนะลูก หมุน หมุนสิ หมุนสิ ยังไง เราต้องทำอะไรหรือเปล่า หรือเขาต้องหมุนสองคนเลย ยังไงเอ่ย เดี๋ยว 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 ผมกำลังมึนกับการ control นะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มีเชือกตรงนี้ โอ้ย โง่จังเลยเรา โอเค รู้สึกว่านั้นต้องใช้สองคนนะ ผมก็เลยพยายามที่จะให้พี่ชายเราขึ้นมาด้วย อ่า โอเค มา สองพี่น้อง โอ้โห งงเป็นบ้าเลย <laughs> ขอโทษนะ ขอประทานอภัยแบบนี้ในเรื่องโชว์ความโง่ หมุน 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 หมุนอนาล็อกด้วย คนน้อง คนน้อง น้องจับดีน้อง อ่า ค่อยๆหมุนไปด้วยกัน เดี๋ยวดิ อ๋อ เดี๋ยวนะ ทำไมคนน้องชอบหลุดอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆไปครับ เพราะว่ามันจะแบบว่าแรงไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมคนน้องชอบหลุดเดี๋ยวก่อน เราต้องมีวิธีสิ มันต้องมีวิธีสิ เออ ไอ้น้องชายอย่าพึ่ง กำลังมึนครับ ไอ้น้องอย่าหลุดสิน้อง มันจะได้ไปไหมครับวันนี้ ไป อ้าว บึดจำ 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 บึด บึดจำ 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 บึด ไป ไป โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ต้องหมุนอนาล็อกสองอันพร้อมกัน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแล้ววันนี้ไม่ต้องทำอะไรกันนะ เจ้าพี่ชายครับ หมุนครับ หมุน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ทางไหน หมุนงงอนาล็อกแล้ว โอ้ย โอ้ยตายแล้ว จะไปได้ไหมวันนี้อ่าหมุนอ่าหมุนทางขวาแล้วกันนะ ลองหมุนทางขวาดูนะเอาบืดจำบืดจำบืดจำบืดบืดจำบืดจำบืดน้องอย่าหลุดดิน้อง หมุนทางขวาไม่ได้หมุนทางซ้าย ทำไมต้องหลุดด้วยครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริง เดี๋ยวนะ นี่คือกดกดจอยจนมือสั่นหมดแล้วอ๋อค่อยทำอย่างนี้หรือเปล่า หมุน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 อ๋อ ไอเราก็นึกว่าจะดีโอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเคยังโอเคแล้วนะมามามาเออเอ้าเดี๋ยวยังไม่โอเคนี่นี่ไม่โอเคเลย นึกว่าโอเคแล้ว หมุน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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้น้องชายหมุนหมุนน้องหมุนดิหมุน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  หมุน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 อ๋อยังไม่สุดก่อนเมื่อกี้น่ายังไม่สุด หมุนดิหมุนดิครับ ให้มันสุดให้มันสุดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำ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  สุดหรือยัง สุดแล้วล่ะ มาเนี่ยอย่าตกนะ เออขอพักไป ปวดมือ ปวดมือเหลือเกินมา ไป ไป เป็นพ่อหรือเปล่าวันอ่ะมาละน่าจะมาหาหมอครับ เฮ้ยทางนี้ช่วยหน่อยครับ คนนี้เขาไม่สบายครับช่วยหน่อยครับ เข้าไปเข้าไปข้างในเลยเผาไปข้างในเลยเผาไปข้างในเลยเร็ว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 เข้าเร็วเข้า ไม่ไม่รู้เขาพูดอะไรกันเราก็แปลแปลมั่วๆ อืมขอฉันดูอาการหน่อยนะอืมเป็นไงบ้างรู้สึกเจ็บตรงไหนไหมตัวร้อนหรือเปล่า อ๋อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ทำไมล่ะเขาเป็นไข้นะ อืมงั้นต้องไปหายาให้เขาละ ยาเหรอยาอะไร เอ้ยไปหายาอะไรอะรอแป๊บอ๋อไปหาร้านนี้ว่าแล้วต้องใช้ คือผมไม่รู้เรื่องไงผมเดาล้วนๆอ๋อนี่นะไปตรงนี้นะแล้วมันก็จะเจอบลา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 แล้วก็ไปเอามาแล้วฉันจะใช้วิธีในการทำยาแล้วฉันจะรักษา ให้นายเองโอเคไหมไปหาตามมาที่ฉัน พี่เราต้องไปหามาให้พ่อให้ได้นะเราต้องหามาได้แน่นอน อืมเดี๋ยว ต่อไปหาให้ได้นะฉันจะได้รักษาเขา อ่านี่แผนที่เอาไปด้วยเดี๋ยวจะหลงทางเพราะไม่มี จี พี เอส พ่อครับรอผมก่อนนะเดี๋ยวพวกผมจะกลับมา อืมวะ นอนให้สบายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นพ่อจริงเหรอ บังคับอนาล็อกสองสองคน โอ้โหนี่คือจอยจอยเดียวอนาล็อกซ้ายขวานี่เป็นสองคนเดี๋ยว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 เริ่มงงเริ่มมึน ไม่รู้ว่าเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องกันก่อน อ่า หลังจากที่เราพาคนนี้มานะครับ หลังจากที่เราคนนี้มา ผมคิดว่าน่าจะเป็นพ่อแหละ เราก็ได้แผนที่ เขาน่าจะเราไปหา สิ่งของหรือวัตถุดิบอะไรพวกนี้เพื่อมาทำการรักษาแหละครับ ดูจากเขาทำหน้าตาซีเรียสแล้ว เขาไม่ได้พูดอะไรหรอก แต่เราก็แปลแปลซับนรกตามความรู้สึกเอา <laughs> แปลตามใจฉันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ รี checkpoint เนี่ย โอเค ไม่รู้ว่า save ตรงไหน ก็เล่นไปเรื่อยแล้วกัน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวมึนมาก โอเค แล้วยังไงต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ แล้ว x y นี้ใช้ทำอะไรครับ แล้วแผนที่นะครับ โอเค แผนที่เดี๋ยวนะ โอเค ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้วยกัน มาด้วยกันดิ ผมนี่หลงทางแล้วนะครับ คนน้องมา คนพี่มา อะไรครับ ไม่ใช่เวลามาเล่นตอนนี้นะ ผมต้องรีบไปครับ บ้าเอ้ย งั้นลองคนพี่ดิ
Oda Wen Hadi.
ไม่ไม่ไม่ปอนว่าไปไม่ได้ ผมแค่เข้าไปเอานี่ครับ ให้ผมเข้าไปหน่อยเถอะ
Umba.
แย่จริงๆเลยอะ รู้สึกว่าเราต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกับเขาหรือมาทำให้เขาความต้องการของเขานะครับ ดูจากท่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวทางนี้ต้องไปได้ดิ กระโดดข้ามไปเลย ไหมพี่ ยังไง รู้สึกว่า เขาจะไม่เราไปทางนี้ หมุนมุมกล้องแป๊บหนึ่ง มันมึนแล้วเกิน โอ้วบ ลงมาแล้ว โอ้ น้ำอ่ะ น้ำอ่ะ
Iada.
มันน้ำอ่ะ ฉันว่ายน้ำ
Tabi ana.
ไม่เป็น
Yen nai.
ไม่ต้องกลัว
Ta. Ha?
แค่ว่ายๆ แค่พยายามกวาดไป ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ลึก แต่พี่ครับ อ๋อ แล้วอีกอย่างน้องเราเนี่ยก็มีความทรงจำเกี่ยวกับน้ำที่ไม่ค่อยดีด้วยครับ ฮะ เดี๋ยว อาที อ๋อ ให้คนน้องเกาะ เอ้ย ใบใบใบแมวใบใบ โอเค แล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ทางนี้เหรอ เอาจริงดิ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ให้คนน้องเกาะคนพี่ไว้ ไปไปไป เป็นพี่ชายที่ดีจริงๆ โอ้โห สองพี่น้อง น่าจะตรงนี้แหละ มาถึงแล้ว ไอ้น้อง พี่ครับ เดี๋ยวพี่จะปีนนี่ไปก่อนนะน้อง น้องตาม อ๋อ ประมาณว่าไอ้นั่นไม่ให้เราผ่าน เราก็มาเอาเอายังไง เอาหัวเราะอีก ล้อเล่นตลกไหม ไม่ตลกเว้ย ตลกตรงไหนเนี่ยพ่อเราไม่สบายอ่ะ นายทำอย่างนี้ได้ไง รู้ไหมมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึนมึนกับ control อีกแล้ว อึ๊บจึ๊บ ไป อ่ะเดี๋ยวดิ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยว แล้วคนน้องล่ะ คนน้อง คนน้องขึ้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยว คือคนพี่ถ้าปล่อยแล้วเขาจะกระโดดนะครับ อ๋อ ได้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 อยู่ ปึ๊บ ขึ้นมา โอเค อ๋อ รู้สึกคนพี่จะแรงเยอะกว่า ยังไงต่อดีครับ นู้น ทางนู้นอะไร เสื้อ โอเค อ๋อ นี่พัซเซิล อ่ะ ตามมาอีกน้องชาย มันก็โดดได้เลย ไม่ต้องมากดเลย โอ้ย ยุ่งยากเหลือเกิน ผมนี่ก็งง ไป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  โอเค เอ๊บ ชึบ ถึงแล้ว ชึบ สไลด์ลงหลังคา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าได้ยินเสียงใครกรน อึบ ชึบ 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 ใครเขากรนครับ ใครเขากรนครับ อ่า อ่า อันนี้รู้แล้ว ไอ้มุก ไอ้หมุนคาเมล่านี่รู้แล้ว แล้วยังไงต่อครับ ต้องลงไปเหรอ เอ่ม อะไร อะไรเนี่ย ผมกดพี่ชายมานั่งแล้ว นั่งนิ่งงงเลย อ่ะ ลองน้องชายดิ น้องชายก็มานั่ง ก็ไม่ได้ต่างกัน อะไรนี่ เออ งง งง เดี๋ยวก่อนนะ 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 ตรงไหนมีอะไรให้ไปไหมนะ อ๋อ ไม่ตื่นด้วย ทุบกระถางขนาดเนี้ย ตื่นได้แล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ทางนี้ไปได้ไหมนะ ไปได้ ทางนู้นใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมุมกล้องแป๊บ อ้าว ตรงนี้น่าจะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทางนี้ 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 ขึ้นได้ อ่า ว่าละ มา มา คุณพี่คุณ เฮ้ย ทางนี้ พี่ มุมกล้องแป๊บ มานี่ มานี่ นี่ก็หมุนเร็วแล้วเกิน มา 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 ทางนี้ชัวร์ครับ ผมนี่โคตรจะมั่นใจว่าต้องไปทางนี้ อึบเสอะอึบเชอะอึบจึ๊บ ไปไป อ่า สังเกตคนพี่จะเร็วคนน้อง หรือคนพี่มันขวางคนน้องวะ <laughs> มันเป็นพละกำลังนะครับของคนพี่คนน้อง เอ้ย อันนี้ ดูแล้วครับ อัตเตอร์ อัต อัตเตอร์ โอเค น้องชายตามมา ไหวปะเนี่ย แล้วไปทางไหนต่อวะ เดี๋ยวนะ ทางนี้สไลด์ปรื๊ดจึ๊บ น้องตามมาน้อง เป็นน้องพี่ต้องเก่งหน่อยนะ เป็นน้องพี่ต้องทนหน่อย เป็นน้องพี่ต้องเก่งเหมือนพี่นะน้อง ไอ้นี่แม่งแม่งไม่จบ แม่งไม่จบครับ เฮ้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  รอดตัวเข้าไปได้ไหม เหมือนคนพี่จะรอดไปไม่ได้นะ หรือเปล่า คนพี่มานี่เดี๋ยวให้คนน้องรอดดิ อ่า คนน้องรอดได้ อย่างตามที่คิดว่าโอ้ยหมาตัวใหญ่ว่ะ <laughs> มันเชี่ยเชี่ย ไม่เอานะครับ หมาตัวใหญ่ขนาดนี้ ตรงนี้หมุนได้ น้องหมุน ปล่อยหมา หมาออกไป ออกไปเลย ออกไปเลย <laughs> ปล่อยหมาไปไล่ <laughs> หมาตัวแค่นี้เอง อ่า หมาตัวเมื่อกี้น่ากลัวนี่ครับ น่ากลัวมาก น่ากลัวมากกว่านี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อน นี่ไม่อะไร ไม่มีนะ ไป ไปเลยพี่ พี่จ๋า พี่ชายจ๋า ไม่ต้องกลัวน้องรัก พี่อยู่นี่แล้ว <laughs> กดหัวเราะได้ด้วย <laughs> ดีดีดี เข้าใจทำเกมนะครับ เข้าใจทำเกมนะครับ <laughs> น่ารักดี เข้าใจทำเกมนะครับ มี แบบนี้ด้วย คือทำไมหลับกันเยอะจัง อ่ะ ไม่ โอเค พอพอพอ พอแล้ว มานี่ พี่มานี่ พี่มานี่ครับ ลองน้องชายดิ น้องชายทำอะไร เอ้ย <laughs> โคตรหาโคตรหายนี่เลย โคตรขำอ่ะ หมาตัวแค่นี้กลัวกลัวหมา หึใครเคาะประตู บาลีหุ่มอันนี้ อะไรครับ เล่นกับแมว อุ้ยน่ารักกับแมว แมวหรือหมาวะ น่ารัก เล่นด้วย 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 เดี๋ยวเล่นด้วย
Lilai mebu?
อุ้ยเล่นได้ด้วย ไหนเขาดูชัดอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักว่ะ โอ้โห โอ้เกมนี้ทำดีจริงๆครับ โอ้เข้าใจใส่ โอ้น่ารัก โอ้น่ารักอะ น่ารักจริงๆกับแมว ไม่น่ารักเล่นด้วย พี่ชายเล่นหน่อย ขอเล่นได้ไหมครับ ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ <laughs> มันขวัญพี่ชายเรา พี่ครับ พี่ทำอะไรครับ พี่ทำอะไรครับ พี่ครับ หลับอีกแล้ว
Hey, um.
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว ช่วยเอาสะพานให้เราหน่อยได้ไหม ไม่ได้สนใจเราเลย ลองกับน้องชายคุยดิ น้องชายคุย เอานะ เอาน้ำ เอาน้ำสาดเลยโคตร โคตรโหด เออ เข้าใจแล้ว ตื่นแล้ว โอเค โอเคครับ ตื่นแล้ว ทีนี้ก็ให้พี่ชายไปคุยใช่ปะ โอเคครับ นี่ครับ คือผมจะ
Wana
ไปเอานี่ครับ มารักษานะครับ ช่วยเอาลงให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ ไปเลย ไป ไล่แล้ว เขาไล่แล้ว <laughs> น้องชายเราดิ โคตรโฉดเลยครับ พี่ชายเราปลุกดีๆไม่ตื่น น้องชายเราน้ำสาดเลย อ้าย โอเค ต่อไปยังไงครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ ข้ามมาจากฝั่งนู้นแล้วเรียบร้อยนะครับผม โดย มีการแบบให้ฝั่งนู้นเปิดสะพานให้ แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาแกล้งเรานะครับผม เขาไม่ให้เรามาโดยสะดวกนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว part นี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกัน เมื่อกี้น่าขึ้นตัว save แล้ว น่า checkpoint ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปครับว่าหลังจากที่เราข้ามฝั่งมาจากฝั่งนู้นแล้ว เราจะต้องเจอกับอะไรในฝั่งนี้นะครับผม แล้วเราจะไปเอา สิ่งที่ หมอคนนั้นต้องการได้สำเร็จไหม ติดตามชมภาคต่อไปครับ โอเคครับ เจอกันครับ บาย